สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ช่องของเย chanal นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ชอบ ดูแลรถยนต์นะครับ ผมก็จะ ขัดเงานะครับด้วย Vaseline นะครับ ซึ่ง วันนั้นนะครับผม เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับในกลุ่ม ของคนที่ชอบรถซิ่งนะครับ พี่เขาบอก เขาใช้ตัวนี้นะครับ ขัดล้อแม็กนะครับ ซึ่งผม ก็ เลยเอามาลองใช้นะครับ ใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูกันนะครับว่า พอใช้ตัวนี้แล้วมันก็ได้ ผลที่น่าพอใจนะครับ ผมก็เลยเอามา แชร์ต่อนะครับ มาดูกันครับผม ก็รู้สึกว่ามันเริ่มใสออกแล้วนะครับ มองตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะครับความแตกต่างเพราะว่าวันนี้แสงค่อนข้างเยอะนะครับ ครับผมก็จะเอามา ทดลองกับล้อมอไซค์ให้ดูกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนนะครับถึงความแตกต่างนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ ก็ข้างล่างนี้คือที่ผมขัดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ขัดนะครับ ก็จะเป็นด่างๆนะครับผม ก็ถือว่า โอเคครับ ถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ ขัดล้อนะครับ ด้วย Vaseline นะครับผม ถือว่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ